สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม จะนำบทความที่ผมเขียนเมื่อวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นเรื่อง ระหว่าง Hemp Heart กับ Hemp Seed อะไรคือความแตกต่าง Hemp Heart เราอาจจะเรียกว่าหัวใจกัญชง แล้วก็ Hemp Seed คือเม็ดของกัญชงนั่นเองนะครับ เราเคยพูดถึงเรื่องการปลูกกัญชงมาบ้างแล้ววันนี้ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า กัญชงเนี่ยคืออะไร เอ่อไม่มัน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 ไม่ใช่จินตนาการของคุณ กัญชงมันมีช่วงเวลาของมัน พืชชนิดนี้ พูดง่ายๆมันเป็นญาติของกัญชา ในตระกูลเดียวกัน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ใบและลำต้นของกัญชงเนี่ยนะครับมีสารแคนนาบินอยด์ ที่เราเรียกว่า ซี บี ดี ซึ่งปรากฏในผลิตภัณฑ์ต่างๆตั้งแต่ครีม ฟื้นฟูในน้ำมัน ซี บี ดี อาหารเสริม เครื่องดื่ม ทิงเจอร์ของกินหรือแม้แต่แชมพู กัญชงยังสามารถใช้ในการทำเสื้อผ้าสิ่งทอ ทำพรม และเชือก และสามารถพบได้ในอาหารเช่นนมกัญชง หรือ Hemp milk หัวใจกัญชง เกล็ดกัญชงเมล็ดกัญชงและผงโปรตีนจากกัญชง ในบางเมืองคุณสามารถพบ สิ่งเหล่านี้ได้ในเมนูร้านอาหารกัญชงนั่นเป็นเพราะกัญชงมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่กัญชงก็อาจทำให้คุณสับสนได้เช่น เช่นกันว่า มันต่างจากกัญชาอย่างไร อะไรคือความแตกต่างระหว่างอาหารที่เกี่ยวข้องกับกัญชงเช่นเมล็ดกัญชง และหัวใจกัญชง อ่านต่อนะครับเพื่อหาคำตอบ หัวใจกัญชงกับเมล็ดกัญชง กัญชงเนี่ยมาจากตระกูลเดียวกับกัญชา คือ cannabis ซาติวานะครับ ซึ่งมีความหลากหลายคล้ายกับพืชกัญชา แต่สิ่งที่แตกต่างกันมากในแง่ของสารประกอบที่มีอยู่ก็คือ กัญชาเนี่ย มีสารแคนนาบินอยด์ที่เราเรียกว่า ที เอช ซี ในระดับที่ค่อนข้างสูง ซึ่ง ที เอช ซี เนี่ยเป็นสารประกอบที่มีผล กระทบ ต่อการเปลี่ยนแปลงของจิตประสาท แม้ว่ากัญชงเนี่ยเป็นพืช ที่เกี่ยวข้องหรืออยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่ก็มีระดับ ที เอช ซี ในระดับที่ต่ำมาก หรือแทบไม่มีเลย คือในทางกฎหมายของสหรัฐอเมริกาคือต้องมี ที เอช ซี น้อยกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จึงจะปลูกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้จะแตกต่างกับกฎหมายไทยนะครับ อย่างไรก็ตาม ดอกลำต้นและ ใบของต้นกัญชงเนี่ย มี ซี บี ดี ซี บี ดี เป็นสาร แคนนาบินอยด์ นะครับ เป็นสารประกอบที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ไม่มีผลกระทบ ต่อจิตประสาท เหมือน ที เอช ซี เมล็ดกัญชงเนี่ย และต้น ของกัญชงเนี่ยจะไม่มี ที เอช ซี หรือ ซี บี ดี ตามธรรมชาติ แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่เมล็ดเหล่านี้จะปนเปื้อนด้วยปริมาณ การติดตาม จากส่วนต่างๆของพืชในระหว่างการเก็บเกี่ยวหรือในการแปรรูป แน่นอนมันเป็นสายพันธุ์เดียวกับกัญชา นักกำหนดอาหารเนี่ย ที่จดทะเบียนในนิวยอร์กเนี่ย จะรู้ว่ามันมี ที เอช ซี เพียงเล็กน้อย นะครับและไม่มีคุณสมบัติทางจิตประสาท เมล็ดกัญชงมีเปลือกนอกที่แข็ง และด้านในอ่อน ซึ่งเราเรียกส่วนนี้แหละครับว่าหัวใจกัญชง เมล็ดกัญชงสามารถรับประทานแบบดิบ หรือไปปรุงให้สุกโดยการคั่วได้ คนทั่วไปมักจะบริโภคเมล็ดกัญชง ซึ่งเป็นเมล็ดด้านในที่มีเปลือกหุ้ม เมล็ดสามารถ นำไปกด หรือไปบีบเพื่อสร้างน้ำมันกัญชงได้ หรือบด และผสมกับน้ำเพื่อสร้างน้ำนมกัญชง พวกมันจะมี รสหวานและมีความ มีรสแปลกๆอยู่หน่อย นักโภชนาการเนี่ย หรือนักกำหนดอาหารที่จดทะเบียนในชิคาโกจะกล่าวว่า เขาชอบที่จะราดด้วยโยเกิร์ต หรือทาบนขนมปังตอนเช้า ที่ใช้ จะเมล็ดของกัญชงเนี่ยเป็นส่วนผสมหรือสำหรับเบอร์เกอร์ผักหรือปั่นในสมูทตี้ ข้อมูลทางโภชนาการเนี่ยเกี่ยวกับเมล็ดกัญชงและหัวใจกัญชง เมล็ดกัญชงและหัวใจกัญชงเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี จากพืช ฮาสนะครับ เป็น นักโภชนาการของอเมริกันกล่าวว่ากัญชงนั้นมีโปรตีนสิบกรัมและกรดอะมิโน ที่จำเป็นเก้าชนิดในเมล็ดกัญชงสามช้อนโต๊ะนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่มาจากโปรตีน และยังมีไขมันที่ดีต่อสุขภาพถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ มันประกอบด้วยกรดไขมันที่จำเป็น รวมทั้งไขมันโอเมก้าสามและโอเมก้าหก ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ ลัมซีนะครับ ก็เป็นนักโภชนาการอีกคนหนึ่งกล่าวว่าเมล็ดกัญชงยังมีเส้นใยด้วยประมาณหนึ่งกรัมต่อสามช้อนโต๊ะนะครับ กัญชงเนี่ยมีวิตามินและสารอาหารมากมาย รวมทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม เหล็ก และสังกะสี เราดูว่าหัวใจกัญชงเนี่ยสามช้อนโต๊ะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ จะประกอบด้วยโพแทสเซียม สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัม หรือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเขาเรียกว่าของค่า ดี วี หรือ Daily Value มีแมกนีเซียม สองร้อยสิบ มิลลิกรัม หรือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ดี วี มีเหล็ก สองจุดสี่ มิลลิกรัม หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ ดี วี สังกะสี สาม มิลลิกรัม หรือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ดี วี หรือ Daily Value นะครับ ประโยชน์ต่อสุขภาพของเมล็ดกัญชงและหัวใจกัญชง หนึ่ง ส่งเสริมการลดน้ำหนัก ฮาร์ตกล่าวว่าหัวใจของกัญชงสามารถช่วยในการลดน้ำหนักได้ ด้วยไขมันโปรตีนและไฟเบอร์ การผสมผสานนั้นช่วยเรื่องความอิ่ม ซึ่งสามารถลดความหิวได้ และเนื่องจากเส้นใยเนี่ยมีทั้งที่ละลายน้ำได้และไม่ละลายน้ำจึงมีผลดีต่อสุขภาพและทางเดินอาหารได้เช่นกันนะครับ ประการต่อไปประโยชน์ของมันคือปกป้องสุขภาพของหัวใจเรานะครับ ภายในการแต่งหน้าเนี่ยที่จะแต่งหน้าโปรตีนเนี่ยมีกรดอะมิโน แอลอาร์จินินนะครับจำนวนมากซึ่งช่วยเพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์ในทางกลับกันเนี่ยจะช่วยป้องกันปัญหาที่เกี่ยวกับหัวใจได้หลายประการนะครับ อันนี้มีผลการศึกษาในตีพิมพ์ในวารสาร Archive of Pharmacological Research นะครับ พวกมันยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ เนื่องจากมีกรดไขมันโอเมก้าสามที่ดีต่อสุขภาพฮาร์สกล่าวไว้ครับ สามารถบรรเทาอาการ พี เอ็ม เอส พี เอ็ม เอส นี่เป็นอาการหงุดหงิดของผู้หญิงในช่วงมีประจำเดือน หรือก่อนมีประจำเดือน เมล็ดกัญชงและหัวใจของกัญชงเนี่ยมีกรดที่เราเรียกว่าแกมมาไลโนเลนิกหรือ จี แอล เอ นะครับ ซึ่งช่วยลดผลกระทบของฮอร์โมน โปรแลคตินของผู้หญิงในช่วงมีประจำเดือน การวิจัยรวมถึงการศึกษาในวารสาร อนามัยการเจริญพันธุ์แสดงให้เห็นว่าโปรแลคตินเนี่ยมีบทบาทในกลุ่มอารมณ์ ของผู้หญิงก่อนมีประจำเดือนหรือเราเรียกว่า พี เอ็ม เอส วิธีเพิ่มเมล็ดกัญชงและหัวใจกัญชงในอาหาร สามารถทำได้หลายวิธีเช่น เมล็ดกัญชงเนี่ยการบริโภคเมล็ดกัญชงทั้งเมล็ด โดยมีเปลือกยังคงสภาพเดิมเนี่ย ช่วยคุณเพลิดเพลินกับเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบ นอกจากนี้ยังหมายความว่าคุณได้รับไฟเบอร์เต็มจำนวน เนื่องจากส่วนใหญ่บรรจุอยู่ในเปลือกนะครับพวกไฟเบอร์กินแบบดิบๆเอาไปคั่ว หรือปิ้งให้ได้รสชาติที่นัวกว่า หรือจะบดให้ละเอียดเพื่อผสมกับแป้งขนมอบกรอบ อื่นๆก็ได้ ตอนนี้เรามาพูดถึงกัญชงหัวใจหรือเนื้อข้างในของมันที่ไม่ใช่ไม่มีเปลือก คุณจะเพิ่มหัวใจที่อ่อนนุ่มเนี่ยและเคี้ยวเอื้องได้ลงในอาหารของคุณ อย่างไรก็ได้นะครับลัมเซ่เนี่ยนัก โภชนาการได้แนะนำให้ใส่ลงในสมูทตี้ ใส่ลงในโยเกิร์ต ใส่ลงในข้าวโอ๊ตใส่ลงในสลัดในซุป ในสตูดิบและน้ำสลัด หรือใช้ในขนมอบกรอบเช่นมัฟฟิน เนื่องจากมีขนาดเล็กและรสชาติที่ละเอียดอ่อน จึงสามารถเพิ่มลงในอาหารได้อย่างง่ายดาย เพื่อเพิ่มปริมาณโปรตีนและไขมัน นะครับเธอแนะนำ หรือคุณจะซื้อกลับไปบ้านทั้งเมล็ดกัญชงและเมล็ดกัน และก็หัวใจกัญชงเอาแบบมีเคี้ยวมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และส่วนส่วนที่เสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพ คุณสามารถเลือกตัวใดก็ได้ที่คุณชอบตามรสนิยมของคุณ อย่างไรก็ดี การกินเป็นของว่างแบบดิบๆหรือเอาไปคั่วก่อน ใส่กราโนลาบ้า และสูตรผสมเทลหรือใช้ปรุงแต่งซุป น้ำมันเมล็ดฟักทองสามารถเพิ่มในสลัด และน้ำจิ้มต่างๆได้ แม้ว่าการปรุงอาหารอาจทำลายคุณสมบัติทางโภชนาการลงบ้าง นะครับ วันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าสนใจเกี่ยวกับ กัญชงและกัญชาก็ติดตามได้ใน ในบล็อกของลุงไตกัญชาไม่ใช่ผู้ร้ายอีกต่อไปกัญชาคือยารักษาโรคนะครับ เหมือนเดิมผม เล่าเรื่องกัญชาในสามช่องทางคือพอดคาสต์ที่ท่านกำลังฟังอยู่นี้ และช่องทางที่สองคือ การเขียนเป็นบล็อกนะครับในบล็อกของบ้านหมักลุงไต และอันที่สามเป็นช่อง YouTube ของบ้านหมักลุงตรัย ท่านสะดวกในช่องทางไหน ก็สามารถติดตามได้ ถ้าอยากดูรายละเอียดที่เป็นภาษาอังกฤษประกอบก็ดูในบล็อก ถ้าอยากดูรูป หรือภาพ วิดีโอก็ดูได้ใน YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ